โอเคแล้วครับแล้วก็กลับมาต่อกับ Survival Series ที่เราไม่ได้อัดกันมานานนะครับในตอนนี้ก็อยู่ในโหมด hardcore นะครับผมก็เป็นค่ำคืนแรกและค่ำคืนสุดท้ายก่อนนะครับผมแล้วเข้ามามีซีซั่น2ต่อนั่นเอง
คืออะไร
กล้องอย่าไม่ยุ่งกับเรา
เดี๋ยวใครสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นวะใครมาสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นวะ
บ้านเรา
บ้านเรา บ้านไหนเหรอ
เรามีไม้สติ๊กนะ
โอ้ยกาเจ็บ มันคงกระเด็นละมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีใครมาขุดหินตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห
เราใช้มัน
โอ้เป็นแหลกๆก็มีอาการกระตุกกระตุกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับแหลกมาก
อันนั้นบ้านเขาอันนั้นบ้านเขา
ไหนวะโอ้โห
ปลูกอ้อยตรงนั้น
โอ้ยตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องไปขุดไม้เราต้องเอาไม้เราต้องการไม้มากเลย เป็น hardcore ไม่ใช่ hardcore ที่ hard เฉยๆเนาะ มือถือมันยังไม่ถึงระดับนั้น
ใครตายก็ออก
แต่ก็
อะไรไม่รู้ครับแต่เราเห็นไก่แล้ว
จนเหลือคนสุดท้าย
เราสุดท้าย I am winner ใช่ไหม
เหลือคนสุดท้าย
ไม่มีใครมาจิกไม้เรานะ
แน่
เฮ้ย
ไปละ
ไปแล้วมันมาจิกไม้เรา
เฟิร์สหน่อทำไม
คือเราไม่เห็นคนอื่นนะ นี่เราเห็นแล้ว ทำไมมี3คนได้วะ
เออ
ยัง
โอ้
ต้องออก
ค่ำคืนแรกจะเริ่มแล้วก็กำลังจะจบลงนะครับผมเพราะว่ามันใกล้มืดแล้ว
อ๋อทำไมเขาไม่เจอเจอกล้องเลยทีนี้
เอากำละ
ยังไงวะเนี่ย
เนาะ3
เผาไม้สิเอาหิน
เดี๋ยวแกลองดูผู้เล่นดิอ๋อกำลังเข้าไม่
นี่ไงเฟิร์ส555ยังขึ้นอยู่เลย
อ๋อโอเคแสดงว่าเขาเข้าแล้วโอเคเข้าแล้ว
โอเคครับผมคนเฟิร์สก็มาร่วมเจมกับเราอีกที
ต
อนนี้เราต้องมาหา pickaxe ก่อนนะเจอบ้านใครไม่รู้มาเทาะบ้านได้ไหมเนี่ย มาเทาะบ้านไม่เขาเลย เดี๋ยวนะเราต้องเราจะครับแล้วเราต้องมาหาที่กบดานก่อนแป๊บนึง โอ้โหไม่มีใครมาขุดเมืองด้วย เดี๋ยวนะมันใกล้ขึ้นแล้วมันใกล้มืดแล้วมันใกล้ มันใกล้มืดแล้ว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 เดี๋ยวนะนะ ขับมา stick มาขับมา stick มา stick โอเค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 
ค่ำแล้วสิ
แล้วไม่
มาขับเราขับเราขับเราโอ้ตอน ไม่เราไม่ได้ตั้งใจจะตีนาย
ไม้สติ๊กนะ
มีเอาไหมมีอยู่อันหนึ่ง
อ๋ออย่าลืมว่าเราเล่นโหมด hard
เเออแล้วลงโหมด hard อยู่เว้ยแล้ว monster เดี๋ยวดู monster กัน monster
เอา hard ไปเลยนะกล้อง
monster เดี๋ยวนะ
hard ไปเลยนะ
ไอ้
เคมีแสงสว่างแล้ว กล้องทูบอะไรบ้านเรา
เฮ้ยเอาไอเห็นด้วยเหรอ มันเราจะได้ขึ้นบ้านนายสะดวกสะดวก
ยังไม่ได้เว้ย
ยืนอยู่เนี่ยเราไม่จะไม่รู้
โอ้ยเดี๋ยว หินเราต้องการหินขอหิน
หิน
หิน เดี๋ยวนะใจเย็นไว้มองซ้ายมองขวาให้ดี
มันไม่ดีกล้องออกไป
เดี๋ยวทำไมแสงมันน้อยจังเลยอ๋อเน็ตช้าเอง
คนนี้มาคนนี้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 
ตอนนี้เรายังไม่เจอซอมบี้สักตัวนะครับซอมบี้ไปไหน
ครับขณะนี้ spider ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
โอ้แหลกว่ะแหลกว่ะตอน
กล้องแกเปิดหาเลยใช่ปะ
หา
ทำไมเราไม่เจอซอมบี้อ๋อเขาเจอ creeper แล้ว
Creeper ก็มานะครับจังหวะนี้ creeper ก็มา
โอ้โหแหลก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  โอเคหายละโอ้ creeper มันมาอยู่หน้าบ้านกูเลยมันมาอยู่หน้ากูเลยอ๋อ นี่ก่อนนี่ก่อนใจเย็นไว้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 ใจเย็น ไว้
I got it I got it
ยุ่ง กับบ้านกูเด้อ
ถ้าระเบิดตู้มนี่กล้องเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแอปเปิลตกแอปเปิล
เฮ้ยแอปเปิ้ล
ลิง
เอ้ยพวกนายสนุกเปล่า
เฮ้ยมันจะมายืนดูดิอ้าระเบิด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 
สนุกเปล่าสนุกเปล่า
นี่ เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเราขอดาบแป๊บ
เอาทำไมมันไม่ระเบิด
อะระเบิดระเบิดตาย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 กูตายตายกูตาย
เฮ้ยวิ่ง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 
เฮ้ยติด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 ซอกติดซอกติดซอกติดซอกไปติดซอกไปติดซอกไปติดซอกอ๋อ ลุ้นมากลุ้นมากโอ้
อ๋อ
เอ้ยระวังมันระเบิดเอ้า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 ซอมบี้ซอมบี้ creeper ซอมบี้เอ้าเฮ้ยหันนี้หันนี้เอ้ย
นี
ซอมบี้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 แหลกแหลกซอมบี้แหลกมิสเอฟไอไอไอเฮลอันแหลกไหนวะไหนวะไหนวะ
่
มาสิมาสิเอ้ยตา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 ย
หนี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 กล้องหนี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่โอ้ ใครมีของกินบ้างวะ
เราได้2 คิวแล้วนะเจด
เฮ้ยใครกำลังจะตายอ่ะ
เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว
เราได้2 คิวแล้วนะเจ
เอ๊ไก่ย่าง
ใครมีอาหารวะเอาไก่มาให้กูหน่อยดิ
Apple I have a pen
เดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องให้
I have an apple
เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาทานแล้วครับผม
กล้องนี่ไงเอาอาหาร
อะไร มา
I have a pen I have an apple
โอ้โห
ไหนพวกนายอยู่ไหนจะตายเหรอศพเราอยู่นี่ประเดี๋ยว
อยู่ข้างล่างอ๋อ
ตอบให้แล้ว
ไก่อยู่ในกล่อง
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
กล้องไก่อยู่ในกล่องนะ
อ๋อเขา drop ให้แล้วนะ
โอเคโอเคโอเค อ้าวทำไมเฟิร์สออกอ่ะ
สงสัยค้างว่ะ
เฮ้ยเฟิร์สวัวอยู่ที่บ้านนายเสร็จเราละ
เจดมันอยู่
โอ้โหมีคนมาปักท็อตให้เราด้วยครับใจดีมากเลยนะครับผม
มุกใครบอกว่าสอบคณิตเพิ่มพูน มุกใครบอกว่าสอบคณิตเพิ่มพูน
โอ้มีไก่ย่างมาเลยครับกินก่อนกินก่อนกินกันเลยกินก่อนเลยกินก่อนเลยกินไก่ย่างก่อนเลย
ครูบอกว่าสอบคณิต เห็นป้าครูไม่ได้บอก
โอ้กินไก่ย่างชีวิตก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะครับผม อะไร น้องหมา อะไรวะ
กล้อง
อะไร โอ้โหเฟิร์สคนเก่าคนเฟิร์สก็มาแล้วดูสิกดอะไรมันไม่ drop ให้เลย
มันก็จะทำให้ย่างเกลือ
แอปเปิลนี่แอปเปิลอยู่นี่เอ้ยทุกคน
โอเคเลือดละเลือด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 เริ่มดีแล้วเลือดเริ่มดีแล้ว
ทอง โด
โอ้ยเหี้ยแม่งกากว่ะพ่อกาก
ตอนนี้
ไรสัตว์
เจ็ด
เป็นอะไร
กูว่าลืมพวกไอ้กล้องอ่ะ เฮ้ยมึงมาทำควยอะไรเฟิร์สมึงทำอะไรที่บ้านกู
ขอโทษแม่งชักเบาด้วยว่ะ
อะไร เห็นในคลิปว่าอะไร
ช่วงคน
เอาไว้ด้วยเป็นคำหยาบ
ล่าท้าผี
กูไม่ขอมึง
เออมีไฟมาแล้วเอ้ยดีมากเลยนะครับผม
รัฐบาลมาแล้วแก
รัฐบาลมาแล้วแก
มันคือไฟหลวงลาก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องปักอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ไฮเดอร์อยู่รอบบ้านครับผม
เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราสังเกตการณ์
เดี๋ยวตัดไม้แถวนี้ก่อน
เดี๋ยวเราต้องขุดตรงนี้ด้วย เออต้องขุดตรงนี้ด้วยครับ
อย่าลืมพรุ่งนี้เช้าเราก็จบ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ยังตอด
อะไรวะ มันไม่ต้องห่วงนะครับมันโลกจริงมันโลกจริงมันโลกจริงถูกกระทำรารุณอยู่
นี่ซอมบี้ได้ไล่เฟิร์สไปแล้วนะครับเฟิร์สไปบุกแล้วนะครับ
อะไรเจ็ด
กูมืดเกินคือกูไม่มี torch อะ
โอ้นี่คือบ้านของเราแล้วกล่องทำไมเปิดค้างอยู่วะ เอากำกล่องเปิดค้างวะ
ขอดู torch นะ
โอ้โห
วีเขาได้เมล็ดโกโก้เต็มเลยเขาไปปลูก
โอ้ยแมงมุมแมงมุมเฟิร์สเฟิร์สกำลังแมงมุมกำลังแมงมุมแมงมุมแมงมุม
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋มึงใครเปิด
โอ้จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว
เจ็ด คิวดิ
โน
เอากำกดเมนูเอา
เด้ง
เราก็เด้งด้วยเลย
เด้ง แม่งมึงเล่น
โอ
hard
เออ้ฮาร์ด
เจได้1คิวครับผม
นี่มันไม่สักคิวเลย
double kill ไม่ใช่เหรอซอมบี้มาลุมกูด้วย
เออกำ
มึงเล่นอะไรกัน กูได้2คิวแล้วกู creeper กับซอมบี้
เล่นฮาร์ด
หมอฮาเลย
ซอมบี้มาลุมกูอ่ะ
เราฮาร์ดเลย
เดี๋ยวกูฆ่าเอง
แต่มันแหลกด้วยปัญหา
บ้า
กี่โมงแล้วตอนนี้
ยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนั่นเนี่ย
เราจะเล่นเป็นไอเซอร์เวลต่อไหมเนี่ย
Survival ต่อเลย
เออต่อเลยเนาะ
เราก็ ตอนนี้คุณก้องแจกคิวให้แมงมุมแล้วนะครับ
เออ
แมงมุมได้1คิวเจ็ด
มึงได้หนึ่งคิวคิวจากเรานั่นเองนะครับผมไอ้โมไอ้ซอมบี้มาอีกแล้วซอมบี้มาอีกแล้ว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 เอา
กูจะรอดไหมเนี่ย เป็นไงบ้างเพิร์ด
ทำไมตีไม่โดนวะทำไมตีไม่โดนวะตาย
สนุกเว้ย
เกิดเอาจากไป
อะไรเพื่อนทำไมต้อง
เฮ้ยกล้อง
เกิดเป็นเมนูอีกแล้ว
มาเลยเนี่ยมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เกิดเป็นเมนูอีกแล้ว
เนาะแมง
โอ้ยอะ
เสียงดังชิบหายเลยพวกนี้เนี่ย
เด้ง เปิดมึง
โอ้ยไม่ได้คิวเลยอ่ะ
ยังไม่ได้คิวเลย
เออเออ เออเออเออเอากูขึ้นตกโอ้ยโอ้ยกูขึ้นแหลก
มึงเจอเพื่อนไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้โหแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้โหแม่งค้าง
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยซอมบี้คิวซอมบี้คิวซอมบี้คิวซอมบี้ย้ายซอมบี้มันคิวเรา
เย่เลือดเต็มแล้ว
คิวซอมบี้คิวซอมบี้ย้ายมาครับแล้วให้ซอมบี้มาคิวเราเราต้องคิวซอมบี้
ย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กูลงน้ำแม่งเลย
เจดแกฆ่าซอมบี้ไปแล้วเหรอ
ดูนะครับตอนนี้ก็ลงน้ำเนาะก็แบบ
จิมมี่มาหาเพื่อนดิจิมมี่แกไปไหน
หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาเจอซอมบี้แล้วก็ monster
เอาจิมมี่จะไปไหนเนี่ย
มึงบางระจัน
ซอมบี้มาไฟกูซอมบี้มาไฟกู
ทุดุนทุดุนทุนบองรอจันบองรอจันบางละจัน
ขอบใจสำหรับคิว
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เออเออเออ เอาตายก็ respawn ละ
อ้าว
เบิร์ดมึงฆ่าใครเนี่ย
ผิดตัว
ฆ่ากู
ชิบหายละ
แมงมุมว่ะ
ซอมบี้เป็นคิวเรานะตัวเอง
เออ เอ้ยไม่คิวเรา
คิวกู
คิวใครวะ
เออ ตอนนี้ขอเก็บไม้ของกองนะครับ
โอ้ยไอ
เอ้ยซอมบี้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 
ไอ เอ้ยโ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 ดนใครตีวะโดนใครต่อยวะ
ฆ่ามัน แม่งไม่กล้องแม่งโคตรแหลก
ซอมบี้
โอ้ยโดนใครตีวะ
ซากุระ
เอากองละ
เออ
โทษ
เอ้าเราไม่ใช่ซอมบี้เลย
3 คิวไปแล้ว
เฮ้ยซอมบี้
ไอ้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มันใส่เสื้ออะไรซอมบี้ใส่เสื้อ
โอ้โหเจดมึงดู เพื่อนเพื่อนมึงมาแล้ว
คือดาวพอแล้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 ว
มันไม่ใช่ซอมบี้มัน
โอ้ย ตายแล้วจะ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 ตายแล้ว
จะเอาละจะหยุดไหม
จะตายแล้วจะตายแล้วจะหยุดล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 ะ
จะหยุดไหม
แม่งของดอกไม้หมดเลยนะครับ
คลิปเดียวนี่จบเลยนะ
เจดมึงอยากคิวไม่ใช่เหรอมึงคิวเลยนะ มันมาหากูแล้วเนี่ย
คิวไปมุมดีกว่าเยอะวัดดี
เฮ้ยตีมัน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 
ยอโอเค
รวมมันตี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 มัน
ตายเย่ 4 คิวคิวที่5มาแล้ว
เอาตายเอาเฮ้ย
เอ้ากูผ่าน
ไอ้มาฆ่ากู
เย่ได้5 คิวแล้วต่อไปก็ creeper โอ้โหเกาะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ฆ่ากู
เราขอได้ไหมไอ้เหี้ยมึงยิงกานี้มึงฆ่ากูเถอะ
ไอ้ตีมันตีมันตีมัน
เปิด
skeleton ตี skeleton ตี skeleton ตี skeleton อะไรวะ
เปิดฟันให้เราหน่อย
โอ้โหซอมบี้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 เอ้าเอ้าเอ้าตายตายโอ้โอ้
ตายตาย
เดี๋ยวนี่แจมเขาจะตาย
เอ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้คิว
ได้เกาะรองเท้ากูก็บุญแล้ว
คิวซอมบี้คิวซอมบี้ซอมบี้อย่าให้ซอมบี้มันคิวเรา เออเออเออตายตายตายซะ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 
กูจะตายแล้วเจมมี่
ตายซะตายซะ
แจม
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ ตายแล้วเย่ได้คิวซอมบี้แล้วนะครับผม
เห็นก็เห็นไปเลย
เหลืออยู่สองชีวิต
เฮ้ย ซอมบี้กอง
What the fuck
วิจะ เช้าแล้วอ่ะ
What the fuck
เรายังไม่อยากจากเพื่อนไป
เหี้ย
ไอ้ยา จะเช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้รองเท้าเว้ยได้รองเท้า
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เอามึงไม่ฆ่า
ดูสิขนาดเนื้อมันยังไม่ drop ให้เราเลย
เราจะฆ่าทุกคนใน
โอ
ได้รอ้งเท้าหนัง
เฮ้
เฟิร์สอีเลวแอบมาไอ้คาบของที่บ้านกู
โอ้ย เราเป็นคนไม่ดีเรา
เราอยู่ครบทุกประการนะครับ
จะจบแล้วกล้ องจะจบแล้ว
เธอ จะจบแล้วเหรอ
ใช่ไหม
มาทำอะไรที่บ้านกูมาทำอะไรที่บ้าน
เตือนว่าเหรอเดี๋ยวคลิปจะจบโดยที่เจ้าของคลิปจะไม่พ้นงานอะไรเลยเหรอ
เออกูจะไปแล้ว
ด่าเวิร์ดนะคะ
ไม่ได้เว้ย
ไป
เออ เออจะอีกชีวิตเดียวเนี่ยเอากล้อง
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อะไรวะ
ถ้ากล้องไม่สัก
<laughs>
แกไปเยี่ยมเขาเหรอ
อะไร เจ็ดอะไรจะไปที่ของสักหน่อยไอ้เจ็ดตายเจ็ดตายไอ้เจ็ดตาย ตายเอาเราตาย
ตาย
ผลไม่เฟิร์สทำไมต้อง
มานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยแบบเซิร์ฟเวอร์เป็นแบบ PVP และไอสัตว์
บักว่ะ เฟิร์ส ทำอะไรอ่ะ
เอาแหลก
ค้างเลยอ่ะกล้องเดี๋ยวเป็นกล้องก่อน
ทำไมยืนนิ่ง
แหลกครับเอาคุณเฟิร์สเอาไปแล้วครับคุณเฟิร์สเอาไปแล้วเหลือไอ้เจ็ดเหลือไอ้เจ็ดเหลือไอ้เจ็ดเอาเจ็ดเอาไปละ
เน็ต
มึงมานี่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 นี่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 ตายโอ้
ทำ
เฟิร์สเป็นไร
น้อยแน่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  น้อยแหลกแหลกแหลกมาแล้ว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 
กล้องร่วมมือฆ่า
เอ้ยกี่เด็ดข้ากี่เด็ดข้ากี่เด็ดข้ากี่เด็ดโอ้โหกี่เด็ด ไอ้กี่เด็ดข้าพูดได้ไอ้กี่เด็ดข้าพูดได้ ตายตายซะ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 
เฮ้ยกล้องใจเย็น อย่าเล่นพี่เบิร์ดดิ
ตายซะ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 ไหนวะ
กล้องฆ่ามันเลย
นี่
โอ้โหตายแล้ว โอ้โหมันจะเก่งไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไปดักมันที่เกิดเลยดีกว่าวะ
มันจะเก่งเลย
เดี๋ยวเราแม่งข้ามตรงนั้นแหละ
มึงจะเก่งไหนมึงจะเก่งไหน
เฟิร์สเมื่อไหร่จะเข้าได้อะ
มึงจะเก่งไปไหนมึงจะเก่งไปไหนมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่มึงไฟกูกลางทะเลนี่มา
จ้า
ไหนวะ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 ตายตายตายไอ้โดดโดดนี้โดดนี้โดดนี้เอา respawn ครับผม
เจ็บเลย
มานี่มานี่มานี่
No no
การล้างแค้นของเอ็กโคเซนอสครับ
I love you
มานี่มานี่กูจะไม่มือรีเลือดเลย
เอาเขาตายเหรอเอาเจ็ดฆ่าเขาตอนไหนวะ
เฮ้ยคิเดต
ตายซะตายซะ
เฮ้ยคิเดตทำอะไรอ่ะ
ตายซะตายซะ
ฆ่ามัน
เจ็ดมันฆ่าเขาอ่ะ
ฆ่ามัน
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแน่จริงว่าโดนตัวตัวสิมันมีมีดสิไอ้
ทำไมสองคนนี้ปะทะกันตลอดเลย
เกลียดกัน
เจตายตายซะไอ้เจตายแม่งกูตาย
ตาย
มันโหดเกินไปแล้ว VIP มันเติมทูมา
เฮ้ยถ้าบักเกียรตายแล้วมึงเฮ้ย เรียบร้อยเลย
เฟิร์สไปทำอะไรที่บ้านกู
เอาแอปสโนมา
ตอนนี้ผมก็ต้องขอถิ่นไปก่อนนะครับ
ให้เบสเป็นโจ๊กเกอร์นะ
มานี่มานี่ มานี่เอ็กโคเซนอตรีเทิร์น
เฮ้ยกล้องหลังกล้องหลัง
มันเฟิร์สไม่เกี่ยว
เจนแน่จริงอย่างนี้ดิฟาสบิดหน่อย
ฟาสบิดไอสัตว์แม่งไอเหี้ยนี่แม่ง
ไอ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  ไอยังไม่10 นาทีครับ
เจนมาเจอกูตัวต่อตัวดีวะ
จัดเลยเม
กล้อง
จัดเลย
อะไร
จัดเลย
ซอมบี้เปิดแล้วเปิดแล้ว
จัดเลย
น้อยน้อยมึงเดี๋ยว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 มึงเดี๋ยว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  มึงเก่งนักใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหมได้ได้มึงเก่งนักใช่ไหมได้ ได้เอามานี่มึงเก่งนักใช่ไหมมานี่มานี่มานี่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ตายยัง
ตายแล้วเหรอ
เออตายแล้วว่ะ
เขาฆ่าใช่ปะ
ฆ่าได้แล้ว
เขาคิวเจ
แล้วแกก็เด้ง
จบคลิปเลยปะ
เออเอาละครับผมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผมโอ้เป็นการฆ่าที่แบบ
คือซอมบี้ตัวสุดท้าย
โอ้เป็นจบด้วยการฆ่าลัดบอสได้ครับผมอ๋อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ